เรียน โอเคครับ เรียนนางสาวรุ้งตะวันจินดาวัน ผู้อำนวยการสำนัก รับเรื่องร้องเรียนและคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการ และเสียงโทรทัศน์ และผู้บริหาร สำนักงานกสทช คณะผู้ปกครอง รวมถึงน้องๆที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเรานะครับได้ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับซึ่งเห็นความสำคัญนะครับของการที่กลุ่มผู้ปกครองคนพิการทางด้านสติปัญญาของเรานะครับซึ่งปัจจุบันเราจะทราบแล้วนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะสื่อต่างๆนะครับที่เรา ได้รับนะครับไม่ว่าจะจากที่เป็นผู้ปกครองที่ได้รับเองหรือว่าน้องๆนะครับที่เล่นสื่อโซเชียลต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบัน ก็ พวกเราคงน่าจะติดตามข่าวกันแทบ ไม่หวาดไม่ไหวนะครับปัจจุบันนะครับทั้งข่าว ที่ทำการขายตรงแล้วก็เป็นการแชร์ลูกโซ่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันภายในสามวันนี้นะครับเพื่อเราจะได้ป้องกันและตระหนักรู้นะครับในการสื่อสาร นะครับและในการรับรู้และการเข้าถึงประโยชน์นะครับในการใช้สื่อต่างๆเหล่านี้ เมื่อสักครู่นะครับเราก็เห็นแล้วการแสดงของน้องๆนะครับก็ถือว่าเป็นการสื่อสารอีกด้านหนึ่งนะครับที่เราพยายามที่จะพัฒนา ให้น้องเข้าใจเพิ่มมากขึ้น หรือแม้แต่บางคนนะครับ อาจจะ โดยการเลี้ยงลูกให้อยู่กับสื่อนะครับมากเกินไปก็มีนะครับโดยให้อยู่กับมือถือหรือให้อยู่กับโทรทัศน์ต่างๆนะครับซึ่งก็เกิดผลเสียในระยะยาวนะครับซึ่งเราผมก็เจอหลายท่านนะครับที่เป็นแบบนั้น ทางสมาคมเราก็เลยพยายามที่จะจัดกิจกรรมต่างๆให้กับพวกเราให้ นะครับถอยห่างออกมาจากสื่อในระยะหนึ่งนะครับถ้าสื่อต่างๆเหล่านี้ถ้าเราใช้ได้ถูกต้องก็จะเป็นข้อที่ดีแต่ถ้าเรา นะครับ ใช้มากเกินไปก็เกิดอันตรายกับทั้งตัวผู้ปกครองเองแล้วก็น้องๆโดยเฉพาะการแสดงเมื่อสักครู่ที่น้องบัวบุญนะครับ ผมก็พอดีไปดู นะครับจากเพจหนึ่งนะครับซึ่ง เขาให้จากต่างประเทศนะครับน้องๆเขาจะไป พาเด็กๆสติปัญญาเรานี่แหละครับไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ พอพิพิธภัณฑ์เสร็จปุ๊บเขาให้ให้ดูที่รูปแล้วก็จินตนาการจากรูปปั้นหรือรูปภาพรูปวาดต่างๆเหล่านี้ นะครับแล้วเขาจะเปิดเพลงพอเปิดเพลงน้องก็จะเต้น นะครับ ตามจินตนาการของเขา ผมก็เลยให้โจทย์คุณแม่เข้าไปว่าคุณแม่ลองดูนี้อาจจะเป็นการเต้นแบบใหม่ ที่ บางครั้งนะครับมีหลายคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าลูกของเราไปเต้นเนี่ย ไป cover เขาหรือท่าให้มันเหมือนเป๊ะเนี่ยเราจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเรามาทางทางด้านนี้เราอาจจะสู้เขาได้นะครับโดยจินตนาการไหลไปตามเพลงตามความคิดของเขานะครับตามจินตนาการแล้วหลายครั้งผมคิดว่า เด็กหลายคนมีจินตนาการที่มากกว่าเรานะครับอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เราทำอยู่ก็คือเรื่องงานศิลปะนะครับเราได้ คุณครูซึ่งเก่งมากนะครับสอนเรื่องศิลปะให้กับน้องๆของเรา แล้วก็โดยใช้เพจวาดภาพไม่เหมือนนะครับถ้าใครเข้าไปดูลุงเปิ้ลวาดภาพไม่เหมือนก็จะไปสอน ตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ให้น้อง วาดรูปเลย อยากวาดอะไรตามจินตนาการตัวเองนะครับล่าสุดผมเพิ่งเจอเขาปรากฏว่าเขาวาด ภาพออกมาเนี่ยเขาระบายสีทั้งหน้าเลย แล้วมีติ่งโผล่มาอยู่ติ่งหนึ่ง ก็ถามว่าเขาวาดรูปอะไร เขาบอกเขาวาดรูป หมูเด้ง <laughs> แล้วตรงไหนหมูเด้ง เนี่ยหัวมันอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วมีหางโผล่มาหน่อยนึงเนี่ยหางหมูเด้ง <laughs> เออปรากฏว่าก็จินตนาการล้ำลึกกว่าพวกเราอีกนะครับตอนนี้กำลังจะ ทำโครงการหนึ่งที่จะพัฒนาน้องๆเหล่านี้แล้วก็ผมไปดู นะครับบางทีเราก็อาจจะต้องตามหลังประเทศอื่นบ้างเหมือนกันไปดูของออสเตรเลียไปดูของนิวซีแลนด์ปรากฏว่า เด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมหรือเด็กสติปัญญาของเราเนี่ยวาดรูปเก่งมาก แล้วขายรูปทิ้งเป็นหลายๆแสนนะครับเรากำลังจะพัฒนาให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับเราไม่ได้วาดรูปแค่เล่นๆหรือ ภาพเล็กๆแต่เราจะวาดภาพใหญ่ๆแล้วก็จินตนาการนะทำฝีแปรงทำอะไรเขาเต็มที่ออกมานะครับ หรือแม้แต่เมื่อกี้น้องไมมี่นะครับที่ร้องเพลงนะครับเขาก็จะสามารถที่จะคิดท่าทางเขาออกมานะครับเราก็พยายามที่จะพัฒนาไปทุกๆด้านนะครับหรือแม้แต่แสดงกลุ่มเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับคือกว่าจะมาถึงการแสดงวันนี้ได้เนี่ยเขาต้องซ้อม ทุกอาทิตย์นะครับเขาก็ได้เป็นการออกกำลังกายได้ได้เล่นได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทางกสทช.แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ทำให้พวกเรามีวันนี้และที่สำคัญที่สุดรู้สึกว่า แค่เราวันนี้เราประทานอาหารเช้าหรือขับรถเข้ามาเราก็ร้องว้าวแล้วนะครับเห็นทะเลสวยมากนะครับ เรียกว่าผมคิดว่าพวกเรารวมถึงคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่เคยจัดงานให้กับสมาคมเนี่ยก็ไปมาหลายที่แล้วนะโดยเฉพาะแถวหัวหินแถวอะไรนะ เห็นตรงกับผมไหมว่าที่นี่สวยกว่าหลายที่เยอะเลยนะ เออผมก็ตบมือให้กับทางกสทช.ด้วยครับ ซึ่งมันเป็นวิวที่โอ้พาราโนมามากกว้างมาก แล้วก็สถานที่ปลอดภัยสำหรับพวกเราจริงๆนะครับ แสดงว่าท่านผู้บริหารคัดสรรมาให้พวกเราอย่างดีนะครับ ก็อยากให้พวกเราสามวันนะครับ มีความสุขแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆต่างๆ เหล่านี้ไปแล้วก็ไปปรับไป ปรับพัฒนาตัวพวกเรานะครับ แล้วก็ขอให้พวกเราตั้งใจนะครับ เพื่อที่จะได้นำความรู้นี้ไปใช้ต่อไปนะครับ ก็ขอกล่าวต้อนรับพวกเราทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณสุชาติ โอวาทวรรณสกุล นายกสมาคม
นายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะคะท่านสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะคะแล้วก็ท่าน ผู้บริหารสำนักงานกสทชนะคะท่าน ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ ก็ หลังจากที่ เห็นการแสดงของน้องๆเมื่อกี้นะคะด้วยความ สามารถนะคะก็ดีใจรู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วก็คิดถูกมากๆเลยนะคะที่ สำนักงานกสทชเราได้มาจัดกิจกรรมสำหรับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนที่นี่ในวันนี้นะคะ สำนักงานกสทช และกสทชนะคะหลายท่านก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยยังไม่ไม่รู้จักว่า เป็นหน่วยงานที่ทำอะไรนะคะซึ่งเดี๋ยวเล่าคร่าวๆนะคะว่าสำนักงานกสทชเนี่ยเราเป็น องค์กรอิสระนะคะที่ ตั้งขึ้นมาโดยให้มีอำนาจหน้าที่ในการจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับดูแลการประกอบกิจการกระจายเสียงนะคะกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมของประเทศไทยนะคะแล้วก็หน้าที่ก็รวมไปถึงภารกิจสำคัญในการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าผู้บริโภคก็ต้องหมายถึงคนทุกกลุ่มนะคะทั้งประชาชนทั่วไปทั้งเด็กและเยาวชนทั้งกลุ่มชาติพันธุ์นะคะกลุ่มที่มีความหลากหลายรวมทั้งกลุ่มคนกลุ่มเปราะบางนะคะซึ่งเป็นกลุ่มคนพิการประเภทต่างๆด้วยนะคะก็แผนแม่บทนะคะก็จะมีมีการกำหนดแผนแม่บทขึ้นมานะคะแล้วในแผนแม่บทก็มีการกำหนดยุทธศาสตร์ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคเอาไว้นะคะซึ่ง ก็รวมถึงเรื่องของการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารของประชาชนนะคะในโลกเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนะคะบางครั้งเรายัง หน่วยงานคนที่ทำงานในหน่วยงานกำกับดูแลเองเราก็ยังอาจจะตามยังไม่ค่อยทันเลยนะคะซึ่งเราจะเห็นเห็นกันได้จากปัญหาที่เกิดขึ้นจากโดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะคะที่ทุกคนทุกคนเลยนะคะไม่ไม่เว้นเลยก็ต้องประสบแล้วก็ได้รับโทรศัพท์นะคะจากพวกแก๊งเหล่านี้นะคะซึ่งในการป้องกันปัญหาต่างๆอันนี้เราก็ได้วันนี้เราได้ ขนทีมวิทยากรนะคะที่มีมีองค์ความรู้แล้วก็ มีประสบการณ์ที่จะนำมาถ่ายทอดให้ให้พวกเรานะคะโดยเฉพาะผู้ปกครองที่จะต้องรับรู้นะคะว่ารูปแบบที่ กลุ่มที่ไม่หวังดีหรือว่าแก๊งมิตรมิตรมิจฉาชีพนะคะที่เขานำมาใช้กันเนี่ยเขามีรูปแบบยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ มาให้ความรู้เรื่องสิทธิสิทธิของผู้บริโภคนะคะใน กิจการโทรคมนาคมนะคะในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะคะซึ่งซึ่งพวกเราจำเป็นต้องรู้นะคะเราจะได้ ไปใช้สิทธิ์กันนะคะรวมทั้งเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะคะการที่ เราได้ยินได้ ได้เห็นนะคะหรือว่าได้รับชม ข่าวต่างๆหรือว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ส่งผ่านมา หลากหลายช่องทางนะคะเราก็จะได้รู้ว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลที่จริงข้อมูลไหนที่หลอกลวงนะคะข้อมูลไหนที่เชื่อถือไม่ได้ซึ่งอันนี้ทีมวิทยากรก็จะนำมา บอกเล่าให้พวกเราฟังในวันพรุ่งนี้ในวันนี้และพรุ่งนี้แล้วก็สามวันนะคะที่เราอยู่ร่วมกันนะคะซึ่ง ด้วยความตระหนักตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้อง สร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนให้กับผู้บริโภคนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของคนพิการนะคะที่จะต้องรู้เท่าทันเรื่องทุกเรื่องนะคะรู้เท่าทันสื่อรู้เท่าทัน และเข้าถึงการให้บริการของผู้ประกอบการนะคะเราก็ได้มีการ จัด กิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมานะคะก็ หวังว่าทุกๆท่านนะคะคงจะ ยินดีนะคะแล้วก็มีความสุขที่เราอย่างน้อยเราก็ได้มาอยู่ร่วมกันในสามวันเราได้อยู่ใน สถานที่ที่ทางทีมที่ที่จัด จัดหาสถานที่ก็คิดว่าน่าจะทำให้พวกเราอย่างน้อยก็มีความสบายใจนะคะมีความสุขแล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็คนที่ไม่ได้ไม่รู้จักกันก็ได้เป็นเครือข่ายร่วมกันด้วยนะคะเราก็ได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะก็มีหลายเรื่องที่ สำนักงานกสทช.เราอยากจะมาถ่ายทอดให้กับทางผู้ปกครองนะคะให้กับทางเด็กเพื่อที่จะได้นำไป อย่างน้อยก็เอาไปปกป้องตัวเองนะคะแล้วก็เอาไปบอกต่อขยายผลบอกต่อให้กับคนในครอบครัวเราด้วยนะคะเพราะบางคนก็เข้าไม่ถึงบริการเข้าไม่ถึงความรู้ที่สำนักงานกสทช.เรามีเผยแพร่อยู่ในทางเว็บไซต์หรือว่าเราไปจัดกิจกรรมต่างๆนะซึ่งเราอาจจะยังไม่เคยมีโอกาสที่ได้เข้าไปสู่กิจกรรมนั้นนะคะวันนี้เราก็ถือว่า เรามีโอกาสมากกว่าคนอีกจำนวน เยอะมากๆนะคะที่ได้มาอยู่ มารับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะเราจะได้ทัน รู้เท่าทันด้วยนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะคะที่ร่วมมือแล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมกันทำงานในด้านของการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิ์ของคนพิการนะคะให้เข้าถึงทำให้สมาคมเนี่ยมีความเข้มแข็งมากๆนะคะซึ่งการ ร่วมงานกันในวันนี้เป็นครั้งแรก นะคะที่ที่เรามีการจัดกิจกรรมให้องค์ความรู้แบบครบเลยนะคะทั้งในด้านกิจการโทรคมนาคมทั้งในด้านกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์นะคะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเราก็จะมีการร่วมมือกันต่อไปในอนาคตเรื่อยๆนะคะเพราะว่า กสทช.และสำนักงานทางผู้บริหารเองก็ได้ให้ความสำคัญนะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่าน จะใช้โอกาสนี้นะคะแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนประสบการณ์และปัญหาสะท้อนปัญหาออกมาซักถามกับวิทยากรในแต่ในแต่ละเรื่องนะคะในแต่ละเซสชั่นที่ที่จะได้มีการนำเสนอนะคะก็เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวองค์ความรู้กลับไปนะคะแล้วก็ สามารถปกป้องคุ้มครองตัวเองได้นะคะรวมทั้ง คุ้มครองลูกหลานเราได้ด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็ขอถือโอกาสนี้ค่ะเปิดการอบรมสร้างความตระหนักรู้ในสิทธิทางการสื่อสารและให้แก่ผู้ปกครองและ คนพิการทางสติปัญญาในการเข้าถึงหรือรับรู้และใช้ประโยชน์จากกิจการ วิทยุกระจายเสียงนะคะโทรทัศน์แล้วก็ โทรคมนาคมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ